สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนนะครับมาพบกับมันแมทของเราใน EP นี้นะครับEP ก่อนหน้านี้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการหาเศษส่วนที่เท่ากัน โดยใช้วิธีการคูณนะครับ วันนี้เราจะหาเศษส่วนที่เท่ากัน โดยใช้วิธีการหารนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ นักเรียนตามครูมาได้เลยนะครับ
สวัสดีครับเด็กๆวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ต่อเรื่องจากEP ก่อนหน้านี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของการหาเศษส่วนที่เท่ากันนะครับEP ก่อนหน้านี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการหาเศษส่วนที่เท่ากัน โดยใช้วิธีการคูณนะครับ วันนี้เราจะเพิ่มเลเวลนะครับอัพระดับของเรานิดหน่อยนะครับ นั่นก็คือการหาเศษส่วนที่เท่ากัน โดยวิธีการหารนะลูกโดยวิธีการหารนะครับเนาะบางคนนะครับถนัดคูณแต่ไม่ถนัดหารนะครับไม่ได้เนาะ นักเรียนจะต้อง ถนัดทั้งการบวกลบคูณหารนะครับ การคูณเมื่อวานนะครับการคูณเมื่อวานหรือ EP ก่อนหน้านี้นะครับ นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ การคูณนะครับการหาเศษส่วน ที่เท่ากันโดยใช้การคูณ เวลาคูณต้องคูณทั้งเศษและส่วนใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันนะครับ วิธีการหารก็ต้องหารทั้งเศษและส่วนเช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่นข้อนี้นะครับ คุณครูมี เศษ6ส่วน12นะครับ ถ้าคุณครูใช้วิธีการหาร คุณครูก็ต้องหาจำนวนมาหารนะลูก คุณครูก็ต้องหาจำนวนมาหารทั้งด้านบนและด้านล่างเนี่ยครับ ด้วยจำนวนเดียวกันนะครับ6กับ12คุณครูพิจารณาดูแล้วว่าน่าจะหาร2ลงตัว คุณครูก็ลองเอา2มาหารก่อน นะครับ6หาร2ได้เท่าไหร่เอ่ย เราก็ตั้งหารนะลูก เราก็ท่อง แม่2ไป2 1 2 2 2 4 2 3 6ก็จะได้ละ ว่า6หารด้วย2เท่ากับ3นะครับ ส่วน12หารด้วย2ได้เท่าไหร่ คุณครูก็ท่องแม่2อีกนะครับ2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2แบบนี้นะครับ คุณครูก็จะได้เศษส่วนที่เท่ากันจากการหารนะครับ1จำนวนแล้วนะครับ นอกจากนั้น เลขอะไรดีนะ ถ้าสมมติว่าเราจะหาเพิ่มเติมนะครับ เลขอะไรดีนะ เลข3แล้วกันเนาะน่าจะเป็นเลข3นะครับ น่าจะเป็นเลข3ถ้านักเรียนไม่รู้นะครับ นักเรียนสามารถดูสูตรคูณได้นะลูก เลข3เสร็จเรียบร้อย6หารด้วย3เราทำไงดี เราก็ท่องแม่3ใช่ไหมลูก3 1 3 3 2 6เห็นไหมครับ โอ้ไม่ยากเลยนะครับ ต่อไป12หารด้วย3เราก็ท่องแม่3 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 10 2ก็จะได้เศษส่วนที่เท่ากันอีก1จำนวนนะครับ และนอกเหนือจากนั้นให้นักเรียนคิดหน่อยติ๊กตอกติ๊กตอกมันคือเลขอะไรนะที่หารลงตัวอีกนะครับ เลข6ไงลูก6หารด้วย6มีค่าเท่ากับ1เนาะ6 1 6และ6 2 12คุณครูก็จะได้เศษส่วนที่มันเท่ากับ เศษ6ส่วน12อยู่3จำนวนนั่นก็คือ เศษ3ส่วน6เศษ2ส่วน4และเศษ1ส่วน2แบบนี้ครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเวลาที่ครูเอาตัวเลขมาหารคุณครูก็จะใช้เลขตัวเดียวกันนะครับที่มันหารลงตัวนะลูกถ้าหารเหลือเศษไม่ได้นะครับเนาะต้องหารลงตัวเท่านั้นนะครับย้ำห้ามหารเหลือเศษด้วยนะ ห้าม หาร เหลือเศษ หรือว่า เศษเป็นศูนย์แค่นั้นแหละนะครับหรือว่าเศษเป็นศูนย์ นะครับนอกเหนือจากนั้น มันจะหารไม่ได้นะครับการหารเนี่ยนักเรียนมัน ไม่สามารถที่จะใช้ตัวเลขได้ทุกตัวเหมือนการคูณนะครับเราจะต้องใช้ การพิจารณาของเรา ร่วมด้วยนะครับต้องเอาตัวที่มาหารเนี่ยลงตัวเท่านั้นนะครับ ลองมาดูอีกข้อหนึ่งนะครับข้อนี้นะครับเศษ15ส่วน45คุณครูก็ทำมาเลยนะครับเศษ15ส่วน45เอาอะไรมาหารดีนะครับ ครูคิดว่าน่าจะเป็น3นะ ครูลองดูก่อนครูท่องแม่3เนาะ3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15ครูจะได้ด้านบนเป็น15ต่อไปนะครับด้านล่าง45 3หารอะไรได้45ครูขออนุญาตตั้งหารให้เรียนดูแล้วกันเนาะ ตั้งหารนะครับ3 1 3ลบกันเหลือ1ดึง5ลงมา3 5 15โอ้ได้15นะครับ15ลบกันเหลือ0ในกรณีที่เศษ0แบบนี้ใช้ได้นะครับ เท่ากับ15ดังนั้น เศษ15นะครับส่วน45จะมีค่าเท่ากับเศษ5ส่วน15นั่นเองนะครับได้มาละ1จำนวนนะครับ ต่อไปพิจารณาต่อไปสิว่าน่าจะเอาอะไรมาหารดีนะครับ คุณครูขออนุญาตเอา5แล้วกันเอา5นะครับเห็นลงท้ายด้วย5เนาะเห็นมันลงท้ายด้วย5คุณครูขออนุญาตเอา5 5อะไรได้15 5 1 5 5 2 10 5 3 15นะครับ5อะไรได้45 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40และ5 9ได้45ได้จำนวนมา2จำนวนละนะครับที่เท่ากันต่อไปน่าจะเป็นอะไรอีกนะ คุณครูดูเห็นละนะครับน่าจะเป็น15เศษ15ส่วน 15หารด้วย15มีค่าเท่ากับ1นะครับ15 1 15ไงลูกต่อไป15 1 15 15 2 30 15 3 45คุณครูก็จะได้เศษส่วนที่เท่ากันโดยใช้วิธีการหารมาอีก3จำนวนนะครับนะสรุปแล้วก็คือ วิธีการหารและวิธีการคูณนั้นนะครับ จะมีวิธีการทำเช่นเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนหารเป็นคูณแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ข้อจำกัดของการหารจะมีเยอะกว่าการคูณนั่นก็คือ การหารจะต้องหารด้วยตัวเลขที่ลงตัว หรือเหลือเศษศูนย์เท่านั้นนะครับ สำหรับภาระงานในวันนี้นะครับนักเรียนเปิดแบบฝึกไปยังหน้าที่ 10 นะครับ แบบฝึกที่ 6.7 นะครับ แบบฝึกแรกเลยนะครับ จงเขียนจำนวนนะครับจงเขียน ตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างก็คือหาตัวเลขในช่องว่างคล้ายๆกับการคูณของ EP ก่อนหน้านี้นะครับ นักเรียนก็หาลงมาลูก ส่วนข้อที่ 2 นั้นนะครับส่วนข้อที่ 2 นั้นหาเศษส่วนที่เท่ากับจำนวนที่กำหนดโดยใช้วิธีการหารนะลูก มาข้อละ 3จำนวนคุณครูเฉลยให้ละ 2 ข้อ อีก 2 ข้อนักเรียนลองทำดูเองนะครับ คงไม่ยากละ เดี๋ยวนักเรียนไปทำเองเลยนะครับ สู้ๆนะครับ
วันแมปเรียนออนไลน์คณิตศาสตร์ให้มันๆ เย้ บ๊ายบาย